ตื่นหรือยัง อะ โอ้ มาขี้ตา โอ้ มาขี้ตาเหรอ ตื่นได้ยัง เอา เอา ไม่อ้อนเหรอวันเนี้ย ไม่อ้อนเหรอ อะ เอา ไม่อ้อน จริงๆ แม่ตื่นมาสักพักหนึ่งแล้ว อีแม่คุยงานอยู่ งอนเลย แม่มาหาก่อนงอนเลย ไม่อ้อนนะ ไม่อ้อนนั้นไปแล้วนะ โอเค วันนี้ไม่อ้อน ได้ ได้ ก็เขาคุยงานอยู่อะ เออ กวน <laughs> มา หายงอนแล้ว หายงอนแล้วเหรอ XO ก่อน XO เร็ว หายงอนแล้วก็ XO ก่อน หายไม่ทันนะเมื่อกี้ เอา XO XO ก่อน XO ก่อน อ๋อ โอเค มา มา กอดก็กอด กอดไว้ งอนเหรอ XO ชิ XO <laughs> แม่นั่งก่อน แม่ร้อน โอ้ย ไปเซเว่นมาเนี่ย หึ ซื้อหนมมาให้ไง เนี่ย โอ้ย ดูยายขามดิ ยายขามว่าขี้เกียจอะ กอดนานๆ ใช่ไหม อ่ะ กอดนานๆ ไป แหม เมื่อเช้าอีแม่ก็คุยงานน่ะ ฮะ เปิดประตูห้องนอนมาไม่ทักก่อน งอนเลย ฮะ พอใจยัง พอใจยัง โอเคแล้วเนาะ โอเคนะ อีแม่กินข้าว อีแม่ต้องเตรียมงานนะ โอเค ไม่ยอม เออ ช่วงนี้กอดนานนะ กอดนานเหลือเกิน ไปกอดน้ายิ้มก็ได้ น้าแยมก็ได้น่ะ เวลาอีแม่ไม่อยู่อ่ะ โอ้ กอดนานว่ะเฮ้ย เอา อีแม่กินข้าวก่อนเดี๋ยว เตรียมของเร็ว แม่เตรียมของเดินทางก่อนเร็ว เขาจงนา เออ ว่าง่ายๆ อย่างนั้น ชุบ ชุบ ชุบด้วย ชุบด้วย อ่ะ ชุบก่อนเร็วๆ รักกันแล้ว